ไม่ได้กินหินไม่ได้กินทรายกินอะไรก็ได้แต่ไม่ได้กินตีนกับรายการอร่อยสุดตีนเฮ้ยยัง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 มึงกล้าถีบรุ่นพ่อมึงเลยเหรอ
โอ้ถ้าพี่ยัดบีบมาผมก็กล้า
ถ้าพ่อมึงพูดอ่ะ
ถ้าพ่อพูดต้องดูก่อนว่าเจตนายังไง
เดี๋ยวเดี๋ยวกับพ่อมึงยังต้องดูก่อนจะเจตนายังไง
ใช่ก็เราทำงานไงวันนี้วันนี้วันนี้เราจะมาก๋วยเตี๋ยวไก่
วันนี้เรามาร้านก๋วยเตี๋ยวไก่นะครับผมย่านเคหะร่มเกล้าเคยมาแถวนี้ละแวกนี้
ใช่ครับ มาทำอะไร
มานัว ไม่ใช่ตลาดตลาดตลาดเขานัวดีแบบว่ามีของมนัวตำนัวอะไรพวกเนี้ย
อืมนี่ใช่เปล่าตำแบบไหน
เยอะ ตำแบบนี้
ครับ ลุงเองก็ชื่อเขียวนะครับ แล้วก็ป้าแอนะครับร้านเราก็เป็นร้านก๋วยเตี๋ยวไก่มะระ ก๋วยจั๊บไก่น้ำข้น แล้วก็จะมีเกาเหลาข้าวเปล่าด้วยครับผมจุดเด่นของเราก็จะเป็น น้ำซุปแล้วก็ตีนไก่ แต่เนื้อไก่ของเราเนี่ยเนื้อจะนุ่ม สามารถที่เราจะทานกับข้าวสวยเปล่าๆได้เลย โดยต้องไม่ไม่ต้องปรุงอะไร ปีนี้ เราก็ถ้าจะมาอยู่ตรงร่มเกล้าเราก็ปีที่สิบอ่าไม่นับรวมที่เราอยู่ที่แฮปปี้แลนด์แฮปปี้แลนด์นี้ก็ เกือบยี่สิบปี รอบเช้านี้ก็จะเปิดเจ็ดโมงเช้าขายไปเรื่อยจนกว่าจะหมดล็อตนี้ แต่ก็ไม่น่าจะเกินบ่ายสามโมงสี่โมงเย็นยังไงก็หมด พอหมดแล้วเราก็ จะพักหม้อเช็คหม้อแล้วก็เอาชุดใหม่ขึ้นมา แล้วก็เริ่มอีกทีก็รอบหกโมงเย็นหกโมงครึ่งอีก แล้วก็ขายไปอีกจนกว่าของจะหมด ก็ไม่เกินเที่ยงคืนห้าทุ่ม เปิดทุกวันจะหยุดเฉพาะวันที่หนึ่งของเดือนทุกๆเดือน ช่วงโควิดลุงก็ไลฟ์สดไลฟ์ขายในเพจเพราะว่า นั่งรับประทานไม่ได้ เราก็อาศัยวิ่งส่ง ยังไงก็ ฝากร้านลุงกับป้าก๋วยเตี๋ยวไก่มะระก๋วยจั๊บไก่น้ำข้นด้วยนะครับ ของเราก็ตั้งอยู่บริเวณปากซอยเอื้ออาทรร่มเกล้าฝั่งเยื้องๆกับบิ๊กซีเคหะร่มเกล้าแล้วเราก็มีทางช่องทางติดตามเพจลุงกับป้าด้วยนะครับ ก็สามารถติดต่อทางเบอร์โทร ได้เลยนะครับ
สวัสดีครับไม่ได้กินหินไม่ได้กินทรายกินอะไรก็ได้แต่ไม่ได้กินตีนกับรายการอร่อยสุดตีนและผมเอ บางทรายผู้ดำเนินรายการ สำหรับ อี พี นี้ครับไม่ใกล้ไม่ไกลครับอยู่แถวเคหะร่มเกล้าอยู่ปากซอยเลยนะครับผมตรงข้ามกับบิ๊กซีวันนี้ก๋วยเตี๋ยวไก่มะระด้วย นะครับผม รับหน้ารับประทานมาก เดี๋ยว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 
อะไร
ไปไหน ให้แล้วของกูไม่มีเหรอ
เดี๋ยวให้พูดก่อนไง
ขอให้พูดก่อน
ให้พูดก่อน
เออไอ้นั่นกูก็จะคุยด้วยมันก็ไปเออ นะครับผมมาเอามาแล้วอืมเส้นอะไรไตมากินเหรอ
ไม่มีอะไรไม่มีอะไรมากินเฉย
อ๋อเฮ้ยไตมากินกูก็ถีบไปดิแต่ อี พี นี้ก็ดีแล้วที่ไม่มีไอ้ยัดดีแล้วสมน้ำหน้ามึงสัตว์สมหน้าขอให้ อี พี ต่อไปมึงอย่ามายัดสัตว์แล้วก็ให้กูมาถ่ายบ่อยๆด้วยเฮียกูอยู่บ้านตัดปาล์มเหนื่อยชิบหายไอ้สัตว์มือนี่กูแตกแล้วแตกอีกเนี่ยมึงเห็นไหมเนี่ยเนี่ย
ก๋วยเตี๋ยวไก่กินอะไรไหม
เตี๋ยวไก่เหรอเออ พี่ไม่เคยลองก๋วยเตี๋ยวไก่ที่นี่เลยพี่กินแต่ก๋วยจั๊บ ก๋วยจั๊บเขาก็อร่อยมากที่เนี่ยที่เนี่ยมันเด็ดอย่างหนึ่งผมอะสังเกตเห็นว่าร้านเนี่ยทุกสาขาอาชีพมากินทุกวัยด้วยนะครับผม
ปกติพี่เดย์มากินร้านนี้ด้วยเหรอครับ
โอ้กินมาเท่าไหร่แล้ววะ สองครั้งสองครั้งสองสามครั้ง
แล้วนับนิ้วตั้งนาน
แต่ลุงกับป้าเขาจำกูได้นะเว้ยไม่เซอร์ไพรส์นะใช่ไหมกินแล้วก็กลับเลยนะโอเคหมดแล้วก็กลับเลยโอเค ตายอ้าวกินแล้วก็หาย โอ้ก็เดียวดายเช่นเดิม อี พี นี้ไม่มีอะไรล้มนะแต่มาก็ดีแล้วดีกว่ายัดมายัดมาทีไรกูปวดหน้าทุกทีเลยที่นี่ลุงก็บอกว่า ถ้าไม่เติมอะไรเลยคืออร่อยแล้วอืมเมนูนี้นะครับเส้นเล็กก๋วยเตี๋ยวไก่มะระครับผมตอนนี้ยังไม่มีมะระแต่ว่ามะระอยู่ในจานตอนนี้ยังไม่มีมะระแต่ว่ามะระเนี่ยอยู่ในจานวันนี้มีของดีคือก๋วยเตี๋ยวไก่ใช่ไหมก็เลยทนไม่ไหวก็เลยมาลองทำทำทำลำทำทำ
ที่ดูแบบอารมณ์ดีอะอยู่ทีเนี้ย
ครบดีไม่โดนตีนอ่ะเออน้ำซ้ำน้ำเดิมอะไรสุดตีนและถีบอะไรสุดตีนและถีบอะไรสุดตีนและถีบมันก็ โอ้โหมันก็เจือนมันก็ไม่น่าดูอ่ะผมได้พูดไปแล้วเกี่ยวกับตีนครับว่าเปื่อยมากแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวมาลองเลือดก่อน
เป็นไงบ้างครับ
อืม เลือด มันไม่มีคาว มีความแบบนิ่มแต่ไม่เละนะดู มันสามารถใช้ตะเกียบสองอันจิ้มขึ้นมาได้ไม่เละเป็นก้อนก้อนก้อนไข่ก้อนมันก็ดูน่ารับประทาน ก็รสชาติก็พอดีเข้าเนื้อเลยน่องไก่ครับผมดู
ให้เยอะไหมครับ
อืมน่องไก่ อืม เบื่อมาก โอ้โหก๋วยเตี๋ยวไก่มะระก็ต้องมีมะระใช่ไหมเดี๋ยวผมชิมมะระมะระก่อน นี่มะระ ผมจะบอกให้ว่าผมโคตรชอบมะระเลย
มาลาครับเป็นไงครับ
มะระมันไม่ขมไงมันขมขมกันขมนิดๆมันเป็นยาเลยนะ อืม แล้วเส้นนะเหนียวแต่นุ่มแล้วก็เวลาดูเนี่ยมันมันลื่นเลยอ่ะแบบมัน มันมีความคลุกน้ำมันด้วยเดี๋ยวเราไปถามพ่อเรียกพ่อแล้วกันครับผมถามพ่อหน่อยว่าตุนตีนเป็นยังไงครับผมพ่อพ่อพ่อ มีตังค์ไหมพ่อยืมตังค์หน่อยดิ
โอ้โห
ยอกยอกยอก
พ่อก็จะชิงอยู่นะมาชิงพูดก่อน
อ๋อเหรอ พ่อเนี่ย
ครับ
ตีนอยากรู้มากเลยพ่อตุ๋นกี่ชั่วโมงถึงชั่วโมงไหม
สองชั่วโมง
สองชั่วโมงเหรอโอ้โหสองชั่วโมงแล้วเรา
ใช่ อันนี้ได้ไหมลูกเนี่ยพ่อใส่นะไปด้วยนะใส่เยอะด้วย
แต่อะไรฮะ
ใส่ใจลูก
หายใจเหรอครับอ่า พอเริ่มเล่นมุกเหมือนผมตอนแรกๆเลย <laughs> ฟืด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 
ปกติเขาจะใส่เครื่องในใส่ตับแต่ร้านนี้พ่อใส่ใจลูก
โอ้ใส่ใจไปด้วยคือการรายละเอียดในการทำเปิดมากี่ปีแล้วพ่อตรงเนี้ย
ตรงนี้เป็นปีที่สิบคือปีนี้
ก็สิบไม่น่าจะถึงสิบปีเลยว่าป้ายซีดขาวขนาดนั้น โอ้
พ่อก็สังเกตดูมันงอกกว่าผมพ่อเลยป้ายเนี่ย
เหรอ texture แยกถังแยกได้
ใช่สั่งแยกได้
อืม
แต่เด็ดสุดของร้านเราก็คือมี
ตีนไก่
ถ้ามาไกลๆนี่ถ้าไม่ได้กินตีนไก่นี่เขาบอกแทบร้องไห้
โอ้วันนี้ประมาณจะจับเอ้ยร้องไห้เอ้ยไม่ได้กินตีนเลยเออวันนี้ไม่ได้กินตีนเลย
โอเคลูกตามสบายนะ
ครับครับพ่อครับผมผม
ครับครับ
โอ้โห คุยยาวเลยว่ะตีนไก่นะบอกตรงๆว่าเขาใส่ใจมากแบบว่าอันนี้เขาผ่าครึ่งผ่าครึ่งแล้วมาตุ๋นพูดได้เห็นภาพก็คือแบบพอแตะลิ้นหน่อยเนี่ยละลายเลยอ่ะอร่อยมากแบบดู อืม เนี่ย เข้าไปแล้วพ่นมาเป็นกระดูกเลย เนี่ยกระดูกเนี่ยไม่ใช่ฟันผมบอกเลยว่า เนี่ยเดี๋ยวไก่หกสิบบาทเนี่ยคุ้มแรกที่ผมกินนะผมกินก๋วยจั๊บ ตอนแรกก็มองว่าเอ้ย อะไรว่าก๋วยก๋วยก๋วยตับก๋วยจั๊บก๋วยจั๊บป้ายมันเลือนไงนานไงแล้วก็บอกอ๋ออ่านมาก๋วยจั๊บโอ้โห ก็เลยมากินมาลองดูเมนูนี้นะครับเขาบอกเลยว่าอร่อยสุดตีน
Surprise, motherfucker.
อร่อยสุดตีน
อ่ะอายัดมาเหรออายัดอายัดอ่ะ
อะอะไรพี่
เอาเดี๋ยว เอาไหนมึงบอกกลับบ้านไง
ไม่ตอนแรกอาจจะกลับแล้ว อยู่บนรถแล้วมันก็อยู่บนมอเตอร์ไซค์แล้ว ได้ยินว่าอร่อยสุดตีนก็เลยแบบ กลับมา
อร่อยสุดตีน
ถ้าเกิดกูไปวุ่นอยู่ชลบุรีแล้วมึงอยู่กรุงเทพมึงได้ยินมึงก็ไปหากูที่
โอ้ยไม่ไปหรอกขนาดหรอกเออ ไม่ไปหรอก
เปลี่ยนพิธีกรรายการ เป็นมึงแทนได้ไหม
มัน ไม่เอ้ยไม่ได้นี่รายการพี่แล้ว
ลองลองมาเสนอยัดดู
บ้าพี่ลงไปตั้งสอง อี พี แล้ว นี่ อี พีสามแล้วเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยว มึงใช้คำว่าลงตั้งลงตั้งสอง อีพี
เออ
ผ่านมาหกเดือนสอง อี พี
มันเปลี่ยน
โอ้โห
อ่า กินต่อ กินต่อ กินต่อ
สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
อันนี้เมนูอะไรพ่อ
แห้งเส้นเล็กโอ้ยไม่ใช่เส้นเล็กแห้งลูก
อ๋อแห้งเส้นเล็กกับเล็กแห้ง ไม่มันมันต่างกันเหรอ
เออ เหมือนกันเนาะ
อ๋อเหมือนก็ต้องเหมือนกันแหละ
<laughs>
พ่อรู้ไหมว่ารายการผมคือรายการอะไร
อะไรสุดยอด
ไม่ใช่พ่ออร่อยสุดตีนพ่อต้องพูดว่าอร่อยสุดตีน
อ่าได้ได้
ถ้าผมถีบหน้าได้ได้ถีบหน้าได้ใช่ไหม
อ่าได้ได้เอาเอาเอาอ้วนไม่ได้สิ
สรุปรายการผมชื่ออะไรชื่อว่ารายการอะไร
รายการอร่อยสุดๆอ่า
โอเคพ่อ
ครับ
รู้สึกว่าลูกค้ามาแล้วมั้งพ่อเต็มเลยต่อแถวเต็มเลยพ่อ
อ๋อหมด <laughs> หมด
ขอบคุณครับพ่อ
ครับผม
รวมมาเป็นสีสันเฉยๆไม่มีอะไรพ่อและอันนี้ก็เมนูที่สองนะครับเอ่อเล็กแห้งไม่ต้องปรุงแล้วฮะเพราะว่าผมเชื่อใจนะพอเมนูแรกผ่านไปก็รู้เลยว่าอร่อยแน่นอน
ครับผม
อืม texture texture เจอเลือดหมูเลือดเลือดไม่ใช่เลือดหมูเลือดไก่ อันนี้ น่อง อืม เวลาเราซุดเส้นเข้าไปซุดเส้นเข้าไปในปากมันลื่นปึ๊ดลื่นปึ๊ดอะเหมือนมัน มีความมันที่แบบว่าเป็นความมันของ หนังไก่เนื้อไก่แล้วก็กระดูกอ่อนอะไรอย่างเงี้ยฮะร้านอะเปิดที่เนี่ยสิบปีแต่ก่อนหน้านี้เปิดที่ แฮปปี้แลนด์ยี่สิบปีก็รวมแล้วสามสิบปีที่ขายมาร้านของลุงกับป้าเนี่ยมีความพิเศษมากเพราะว่าเดินทางข้ามทวีปด้วยไปออสเตรเลียเลยแบบว่าห่อไปแบบกินที่นู่นถึงต่างแดนน่ะข้ามทวีปไปอ่ะโหแน่นอนอ้าว
เปล่าไม่ใช่เก็บเก็บน้ำเฉยเก็บน้ำเฉย
โอ้ย ขนกูลุกเลยขนกูลุกทะลุเสื้อผ้าเลยไอห่านี่แม่งได้เชื้อยัดมา นี่นะครับผม กินเส้นผสมน้ำนี่ อืม เหมือนขึ้นสวรรค์ชั้นเจ็ดอะไม่เคยกินอะไรอร่อยขนาดนี้อะพ่อพ่อ ราคาเท่าไหร่พ่อเนี่ย
อ๋อหกสิบบาท นายดาบช่วยจ่ายหน่อยไหม
คุณตำรวจสวัสดีครับคุณตำรวจ โอ้โหคุณตำรวจ คุณตำรวจมาเองเลยนะครับผมไม่ได้แต่งตัว เอารถก็รถพ็อปปะเนี่ย ไม่ใช่รถพ็อปเลยรถรถ
ไม่ต้องไปแซวเขา
ขอโทษครับผม
เขาบอกว่าทำคอนเทนต์อะไรสักอย่างเปล่า
อ๋ออันนี้มาถ่ายรายการครับแนะนำให้คนรู้จักร้านนี้ครับว่าว่าอร่อยหรือเปล่าอะไรเงี้ยครับรายการผมคิดว่ารายการอร่อยสุดตีนครับผมแต่ ท่านไม่เฮ้ย
เมื่อกี้พูดอ่ะ
ยังไม่ได้พูดเกี่ยวกับอันนี้เลยกู
ก็เมื่อกี้พูด
กูคุยกับพี่เขา
ก็เมื่อกี้พูดไม่นับนะไม่นับโอเคไม่นับไม่นับ
ใจกูตกอยู่ตรงเนี้ยกูบอกเลยว่ะอยู่ยากว่ะถ่ายรายการเนี้ยรอบหน้านะตมาไม่ต้องสั่งเลือดเดี๋ยวเลือดโต๊ะข้าง เอา ไม่ได้เตรียมด้วยเนี่ยพูดเล่นพูดเล่นพูดเล่นหยอกหยอกกินต่อกินต่อ
สามคนเยอะเหรอครับ
<laughs> ฝากรายการด้วยนะครับป๋า สำหรับเมนูนี้เขาบอกเลยว่าเมนูนี้อร่อยสุดตีน
อร่อยสุดตีน
ติดอะ
มาเอานั่ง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 ก่อนนั่ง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 ก่อน
ติด เฮ้ย โอ้ อะไรนะ
ไปฮะอะไร
ไม่ได้ยินหูตึง
เออหูตึกฝั่งนี้ฝั่งนี้
ที่เขาบอกว่าล้มตึงจริงล้มแล้วล้มแล้วหูตึงเลย
เออ เลยฮะ
ทีมหน้าเจ็บที่แขน
ผมลืมไปว่าผมเอา safety มา
เหรอ
ใช่
มึงจะให้กูไปโอลิมปิกวะเนี่ยให้กูต่อยมวยสากลหรือไงเขาไม่ได้ถีบตัวเขาถีบหน้า
มีมีมีหมวกกันน็อกเอาเปล่าใช่เอาเปล่าใช่มีหมวกกันน็อก
เหรอ ให้กูใส่หมวกกันน็อกเขาถือโบราณถือไม่เอาไม่ไม่ใส่หน้ากูนี่แหละใช้หน้าตาในการทำมาหากิน
ทำไมอ่ะ
เมนูสุดท้ายนะครับเมนูที่สามครับเกาเหลาข้าวเปล่านะครับผมดูหน้าตาก็น่ากินแล้ว นี่ไก่ฉีกน้ำซุปหน่อยๆไม่ต้องปรุงแล้วรู้เลยว่าอร่อยแน่ ข้าวหอมนุ่มนี่ ตีนเต็มเลยครับผมกินไก่
เป็นไงบ้างครับรสชาติ
นุ่มหนึบอร่อยแล้วใครมาก็สามารถสั่งแพ็คเกอร์ที่นี่ได้ก็มีเลือดแล้วก็ตีนไก่ที่นี่กันเองครับเปิดสองรอบครับป้าบอกว่าเนี่ยป้าขายสองรอบนะตอนเย็นเนี่ยต้มหม้อ อีกหม้อหนึ่งไว้แล้วหม้อใหญ่มาก
แล้วสรุปเกาเหลารสชาติเป็นไงวะพี่
ฮะ ใช่
เกาเหลารสชาติยังไง
เกาเหลา มันมีความต่างจากก๋วยเตี๋ยวอย่างนึงก็คือมันไม่มีเส้นแล้วก็แล้วก็พูดง่ายๆว่าเราจะอิ่มแทนเส้นได้ก็ คือข้าวข้าวแล้วก็น้ำเกาเหลาก็ อร่อยมากแต่ที่นี่แต่ที่กินมาเนี่ยสามเมนูเนี่ยเอ้ย
ยังเหรอชิมไม่เฉยไม่ชิมไม่เฉย
ยังไม่กลับอีกเหรอ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรยังชอบเครื่องใน
เออข้างในอร่อยมากนะ ตับ
เออไม่แข็งอะเครื่องในเครื่องในไม่แข็งอะ
อืมเฮ้ย เป็นพิธีกรได้นะเราอะ
ไม่ได้
เฮ้ยเฮ้ยสำหรับเมนูนี้ เออไตเอ๊ะดูกันดูกันอ่ะ
เออ
เบาๆ
เออ
เบาๆเหมือนสำลีอ่ะ
เบาเบาเบา
เหมือนสำลีปลาใส่หน้า
รู้เรื่องจัดไป
กูเตรียมกับไอ้ไตและไอ้ยัดไอ้สัตว์เป็นยังไงเฮียมึงจะให้น้องเอาปีนเกลียวกูแต่กูรู้กันกับไอ้ไตมันที่เบาๆเหมือนนุ่นกระทบหน้าโอเคเดี๋ยวพร้อมสุดท้ายแล้วสำหรับเมนูนี้นะครับผมเขาบอกเลยว่ารายการอร่อยสุดเต็มใจตัวเอง
อร่อยสุดตีน
เบาๆเบาๆเหมือนสำลีอ่ะ
แว่นแว่นแตกแว่นหาย
เออเออมึงเป็นห่วงแว่นเหรอหัวกูแตกปะวะ
แว่นหายเลย
อ้าวเบจิต้าปะเนี่ยไอสัตว์เป็นเบจิต้าปะเนี่ย
เอาเหลือเล่น
เอาไหนบอกว่าสำลีโยนใส่หน้าไง
สำลีแต่สำลีตันนึงอ่ะ
มึงเป็นตันหนึ่งมึงหน้าเป็นน้องไอ้ยัด
ทำไมอ่ะ
ตีนมึงกับตีนไอ้ยัดเนี่ยพอกันเลย
ทำไมอ่ะ
เออทั้งแรงทั้งเหี้ยเลย
นั่งนั่งนั่งก่อนเดี๋ยววูบเดี๋ยววูบนั่งก่อน
อี พี หน้าอยากได้ใครอยากได้ตีนใคร
โอ้ยสัตว์ถามแปลกๆ อี พี หน้าต้องการตีนใครครับไอสัตว์ใครจะอยากได้ตีน
เราจะทำโปรเจกต์ไปเอ็กกับรถถังด้วย
เอ็กเอ็กก็ถัง
ใช่รถถังจินเมืองนนท์
ก็ต้องบอกเลยนะครับรถถังผมฝากไว้ด้วยถ้าผม collab ด้วยอย่ามาอย่ารับปากไอ้ยัดมันไม่ต้องไปรับปากมันเลยเลิกคบไปแล้วไอ้ยัดอะ นะครับผมสุดท้ายนี้ก็ฝากช่อง chaisoro แล้วก็รายการอร่อยสุดตีนด้วยนะครับผมยังไงก็ดีเอ้ย พูดไปแล้วพูดไปนานแล้วเออนี่ขยับไม่ทันแล้วพี่เออไอทีมงานถามว่าผมต้องการตีนใครถ้าผมบอกว่าผมต้องการตีอ้ำพัชราภามึงจะหามาได้ไหมให้ตีให้อ้ำพัชราภาถีบหน้ากูเนี่ยถีบแล้วก็สองคนนี้กูยังยอมเลย
สงสารตีนอ้ำเลย
ไอ้สัตว์อ้ำพัชราภาถีบหน้ากูมึงสงสารตีนเขา